จะพูด
ไปมันขาด
นายเอ็นเหรอ
พี่โจ๊กตรงนี้นะคะ
อ่ะ
ไปนะ
พี่โจ๊กเป็นยังไงบ้างหลังที่ไปออกรายการมาหลายคนอยากให้ลูกเราเข้าวงการแต่เราไม่อยากให้เข้า
อ๋อ ตอนนี้อยากแล้วครับ
รายการเพิ่งออกเมื่อวานเอง ไม่ให้เกียรติรายการเลย
ครับ เพราะว่า ก็ แฟนๆเขาเยอะ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรไว้ในตอนแรกไง เราก็รู้สึกว่าแบบอยากให้ลูก ไป มีชีวิตที่สงบสุข <laughs> แต่ทีเนี้ยดูเหมือนเขาจะไปได้
ค่ะ
ดูเหมือนเขาจะไปได้ก็เลยรู้สึกว่าอยากสนับสนุนครับ
จริงๆทึ่งไหมคะความสามารถน้องนี่คือแบบตั้งวง T-Pop
เขาเป็นหนึ่งในสมาชิก
เออนะเออ
ก็วงหนูเหมือนกัน
วงหนู
ก็มีแฟนคลับเหมือนกันนะใน
เออ
part ของการเต้นของเรา
เออ
จริง ๆ แล้วให้ลูกสอน
อืม
นะครับ จริง ๆ แล้วให้ลูกสอนแล้วก็แบบว่าคือลูกอะเต้นสบายๆเลย แต่ต้องมาเสียเวลาซ้อมพ่อทั้งวัน
อืม
อืม
เพื่อจะได้คลิปหนึ่ง
อืม
คือถ้าลูกถ่ายอะคือ10 นาทีเสร็จ
อ่า
แต่พอมีพ่อปุ๊บวันหนึ่ง
วันหนึ่งเลยเหรอ
หรือ 2 วัน
อืมมันคืองานละเอียด
ใช่ซ้อมเต้น ซ้อมเต้นแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จถ่าย แล้วพอซ้อมเสร็จ ต้องถ่ายเลยนะ เพราะอีกวันหนึ่งเต้นไม่ได้แล้ว
ลืม เออ
ใช่ครับ
จริงๆด้วยความที่เราเป็นคนในวงการอยู่แล้วมีคนติดต่อเข้ามาไหมหรือว่าอยากให้เขาเข้าเอง
อันนี้เอาแบบว่าข้อมูลอัปเดตเลยนะ
เออ
คือ ก็เริ่มมีจากต่างประเทศมาให้ไปออดิชั่น
อ๋อ
เกาหลี
ใช่ครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็เริ่มมีchallenge การแข่งขันใหญ่ ๆ เรียกตัวไป
อืม
อืม
จากเมืองนอกนะ
อืม
แล้วก็ ผ่านคนให้มาติดต่อเรา ซึ่ง ก็เป็นเรื่องเครียดของทางบ้านเพราะว่าแบบว่า
ทำไม
อะไรลูก
การที่ลูกยังไม่อยากไป ก็ตามลูก แต่ก็ มันความกดดันพ่อแม่คือแบบว่าเราจะตัดสินใจให้ลูกผิดไหม
อืม
ว่าให้ไป หรือไม่ให้ไป มีข้อดีข้อเสียหมดเลย
อืม
ตรงเนี้ยก็เป็นภาระทางใจ
อืม
ว่าแบบว่ายังไง แต่ซึ่งล่าสุดก็ยังเลือกที่จะเอาความสบายใจลูกก็คือว่ายังไม่ต้อง
แล้วคิดยังไงว่าอยู่ดี
ตอนนี้คือปฏิเสธทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ทั้งหมดครับ
แต่โอกาสมันไม่ได้มาให้ทุกคนได้
ใช่ใช่เพราะว่าลูกไม่ไป
น้องน้อง
<laughs> ครับผม
อ๋อ น้องน้อง
หลัก
ยังกังวลอะไรครับพี่โจ
ๆ หลายเรื่องครับ ความมั่นใจยังไม่เต็มร้อยแต่ถึงพ่อแม่เชื่อศักยภาพเขานะ
อืม
แต่ความมั่นใจน้องไม่เต็มร้อย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ใจยังเป็นเด็ก ความสามารถอาจจะโต แต่ใจยังเป็นเด็กไม่กล้าที่จะออกจากอกพ่อแม่
อืม
อืมจริงๆเราเลี้ยงลูกแบบไหนที่ support ในด้านไหนบ้างทำให้เขามีวันนี้
สบายสบายครับแล้วก็เน้นกิจกรรมตั้งแต่เด็กอะเนาะแต่ว่าในเรื่องของการเลี้ยงดูเนี่ยเราจะเน้นเป็นเพื่อนลูกเป็นเพื่อนลูกก็คือว่า กล้าคุยทุกเรื่องเพราะถ้าลูกกลับมาจากโรงเรียนลูกจะอยากคุยให้พ่อแม่ฟังทุกเรื่องจะไม่ให้กลัวพ่อแม่ จะไม่ให้มีกำแพงที่กั้นระหว่างความเป็นพ่อแม่กับลูกแล้วมีความลับเพราะว่าลูกจะสนิทกับเราเหมือนเพื่อนเราก็เลยเลี้ยงดูง่ายแล้วก็ทุกวันเนี้ย
อืมแสดงด้วยความสนิทกันเราก็เลยแต่งหญิงเป็นเพื่อนลูกเลย
ใช่อันนั้นก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์
เออ
ให้รู้สึกว่าเอ๊ะนี่ก็
เป็นหนึ่งในกลยุทธ์หรือว่าเราชอบ
พ่อเราก็เป็นเพื่อนในวงเราอะ
อ่า
เออ
เออ
<laughs> ครับ
สนุกแล้วสนุกไหม
สรุปเราชอบไหมหรือว่ายังไงเพราะหลายคนบอกว่าก็สวยอยู่
สนุกสนุกใช่ ครับคลิปแรกก็ฝืนอยู่
อ่า
เออ
หลัง
พอเราพอดู คลิปก็เอ๊ะเราก็สวยอะ
เออ
ก็คือชอบตัวเองด้วย
ใช่เราก็รู้สึกกำไร
เออ
บางวันก็แบบไปเล่นคอนเสิร์ตก็หล่อพอเป็นผู้หญิงก็สวย
เออ
ก็รู้สึกว่าคุ้ม
เออ เออ
ให้แต่งหน้าให้ค่ะ
เมีย
เออ
แล้วแต่งเองน่าจะไม่ดี
หรือจริงๆเราอยากเดบิวต์กันสามคนไหมพ่อกับลูกเราพ่อ
อย่า <laughs> อันนี้เพื่อความบันเทิง
เออ
รับชมเพื่อความบันเทิง
อืมจริงๆเรายังห่วงลูกอยู่ไหมครับเห็นในรายการบอกว่าไม่อยากให้ลูกไปไหนเลยเสาร์อาทิตย์
ห่วงห่วงในเชิง พ่อธรรมดาแหละแต่ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นพ่อที่ให้ลูกมีแฟน
อืม
แบบไม่ใช่ว่าแบบ จบมหาลัยค่อยมีเลยนะไม่ใช่คือแบบว่าแค่โตเต็มวัยเป็นสาวก็จะอยากให้มีแฟนตาม ปกติเพราะ แต่พอถึงเวลาจริงๆเป็นไงไม่รู้
อ่ะ
เอ้า
ตามในคลิป
มันยังไม่ถึงอ่ะมันยังไม่ถึงอ่ะ
ใจมัน ใจ
อ่ะแต่เราบอกว่าอยากให้มีตอนอายุ 30
เราเตรียมใจไว้
อ่า <laughs> ขู่ไว้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามีจริงๆอ่ะก็กะว่าจะให้เขามีตามไม่เราคิดถึงเราว่าตอนเราเป็นวัยรุ่นเราก็มีชีวิตจิตใจยังไงก็
อ่า
อยากจะให้มันกลางๆอะครับไม่
ทำใจได้ไหมครับลูกสาวสองคน
ตั้งใจไว้ว่าจะทำใจให้ได้
ตั้งใจอีกแล้ว
ใช่
เออ
ใช่แต่ว่าพอถึงเวลา มันยากเนาะมันยากเนาะการมีลูกสาว ในการที่จะแบบว่ามีผู้ชายเดินเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ย
เออ
สวัสดีครับพ่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออสวัสดีหรือสวัสดีครับลูก
เออ
เออ
หรือ อะไรไม่รู้
จริงๆเขาบอกไหมเขาอยากแบบว่ามีแฟนเหมือนนิสัยเหมือนพ่อเพราะ
สอง
อืม
หลายลูกสาวหลายบ้านก็จะแบบอยากได้แฟนเหมือนนิสัยเหมือนพ่อเขาพูดอย่างนั้นไหม
ก็ถ้าเจอผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายพ่อก็อยากจะบอกว่าอย่า
หนีไปเหรอหนีไป
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ก็ดีเลยดีเห็นไหมพ่อก็รักแม่
เออ
แล้วก็แบบยอมทุกอย่าง
ชง เออ เออ
นะครับก็ดีนะดีแต่ก็ยังไงก็ได้ไม่แบบไม่ต้องหล่อไม่ต้องรวยอะไรแต่ว่าอย่าไปเลือกคนที่แบบทำร้ายจิตใจเรา ตรงเนี้ยแล้วแต่ดวงเขาแล้วแต่สติปัญญาเขาอันนี้เลือกให้ไม่ได้เนาะ ก็ต้องเราก็ต้องลุ้นขอให้โชคดีนะครับ
อืม อืมระหว่างมีแฟนกับพาลูกมาสยามคิดว่าไหนน่าเป็นไปได้กว่ากัน
ไปสยามก่อนดีกว่า
อืม
<laughs> ครับผม
เอออ่ะอยากฝากบอกหนุ่มๆที่จะมาจีบลูกเราเพราะเห็นว่าลูกคนเล็กก็มีคนมาคุยแล้ว
<coughs> สำหรับหนุ่มๆทุกคนนะครับที่สนใจ
ไม่ได้ให้ขายให้ฝากเขาไม่ได้ ไม่ได้มาโปรโมทลูกฝากว่าเขาเข้ามาจีบ
ที่อยากจะเข้ามา เป็นแบบว่าชอบหรืออะไรลูกสาวของผม <laughs> ก็ขอให้ทุกท่าน <laughs> เป็นคนดี ของสังคม แล้วค่อยเข้ามาบ้านผม นะครับแล้วก็ผมก็จะรอต้อนรับอยู่ที่บ้านนะครับขอให้ได้เจอกันโชคดี แปลกๆนะ
ดูเก่งๆดูจิกตัวเองอยู่อะ โอเคขอบคุณครับ
ครับ